สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะจ๊ะ เอาแล้วจ้ะ หมอกเต็มภูผาแอกอีกแล้ว ฝั่งนี้ก็มีแต่หมอก ไม่เห็นภูเขาเลย ถ้าวันไหนมีบอกมาเนี่ย แดดจะแรง นะ แล้วก็ร้อนนี่ ไม่เห็นภูเลย บังภูเข้าหมดเลยเนาะ บังภูหมดเลยจ้า นี่ วันนี้ก็ขออนุญาตนะจ๊ะ ขอพักเก็บภาพบรรยากาศรอบๆก่อนเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ คนเราค่ะนะคะ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้านะคะ เอฟ ซี ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า เอ่อ ถอยหลังไม่ได้เนาะนะคะ ถึงเราจะอยู่กันสองคนตายายนะคะ เอฟ ซี เนาะ อยู่กลาง อะไรก็แล้วแต่ เราสองคนตายายก็จะสู้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ จะสู้ นี่อ่ะ มาดูฝั่งนี้กัน นะคะ เราก็จะสู้แล้วก็เราจะเดินหน้า นะคะ เอฟ ซี ต่อไปเนาะ เมฆหมอกมันเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เอฟ ซี เนาะ เราไม่ได้มีเวลาคิด ไม่ได้มีเวลาที่จะทำอะไรนะ เวลานี้นะคะ เอฟ ซี เราคิดอยู่อย่างเดียวนะคะ ไปทำบ้าน ทำร้าน ให้เร็วที่สุดนะคะ เอฟ ซี ก็หนูกับพี่เพชรตั้งเป้ากันไว้นะคะ เอฟ ซี ว่า เราจะ เปิดร้านให้ได้ก่อนปีใหม่ เปิดร้าน ให้ตอนข้าวที่บ้านเราออกรวง มันจะสวยมากนะคะ มันจะ มันจะสวยมาก เพราะฉะนั้น นะคะ ตอนนี้หนูอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิป หนูอาจไม่มีเวลาที่จะสนใจอะไร นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเรา เรามุ่งมั่นนะคะ ถ้าทุกคนจะรู้นะ หนูอ่ะ ก็จะมุ่งมั่นอยู่อย่างเดียว ถ้าทำอะไรแล้วหนูก็ต้องทำให้มันสำเร็จ ถ้าทำอะไรแล้วก็ทำให้มันจริง นะคะ การช่วยเหลือคนเหมือนกันนะคะ หนูไม่จำเป็นค่ะ เอฟ ซี ที่ต้องโพธนา ที่ต้องเป่าประกาศ นะคะ ว่าหนูช่วยนะคะ ครอบครัวนั้นครอบครัวนี้เหมือนกันค่ะ นะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราช่วย เราช่วยด้วยใจ นะคะ เอฟ ซี เราช่วยด้วยใจ เราไม่จำเป็น นะคะ ที่จะต้องให้ใคร เอ่อ รับรู้หรือหวังอะไรตอบแทนกลับมานะคะ รักคือรัก รักคือรัก รักหมดใจนะคะ เอฟ ซี รัก รักหมดใจ ถ้าทุกคนเห็นพี่นัทมาตั้งแต่แรก พี่นัทก็รัก และพี่นัทก็เป็นของพี่นัทอย่างนี้ เสียงดังโวยวายนะคะ เป็นเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หนูก็ยังช่วยเหลือตากับยายเหมือนเดิมนะคะ ถึงหนูจะไปซ้ายไปขวา หนูก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วง หนูเป็นคนที่ไม่เป็นไรค่ะ หนูรู้ว่าวันนี้เมฆหมอก มันจะมาบดบังชีวิตหนู สักวันนะคะ เมฆหมอกมันก็จะออกไปได้นะคะ หนูก็จะอยู่กับของหนูกันสองคนตายายนะคะ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักพี่นัทนะคะ จริงๆนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณทุกวันนะคะ ที่ดูคลิป ดูอะไรให้พี่นัทมาตลอด หนูไม่รู้จะขอบคุณยังไง หนูไม่อยากจะเอาปัญหาอะไรนะคะ มาใส่หัวสมอง หนูอยากจะคิดอย่างเดียว ว่าวันนี้หนูต้องทำสเต็ปนี้ วันนี้หนูต้องทำสเต็ปนั้น เพื่อย้ายไปอยู่ขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี ให้เร็วที่สุดนะคะ อาชีพหนูนะคะ เอฟ ซี มีสองอาชีพตอนนี้ก็คืออาชีพยูทูบเบอร์ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพแม่ค้านะคะ เอฟ ซี ทำไมนะคะ เอฟ ซี คนเราค่ะ อะไรมันไม่แน่นอนนะคะ เอฟ ซี อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เราทำความมั่นคง เราทำความถาวรให้กับชีวิตของเราดีกว่านะคะ เอฟ ซี โลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์หนูถามว่าดีไหม ดีค่ะ เอฟ ซี หนึ่ง เรามีเพื่อนนะคะ เอฟ ซี เราจะรู้เลยนะคะ เอฟ ซี ว่าใครรักเราในยามเราทุกข์นะ เหมือนที่พี่นัทเจออยู่ในทุกวันนี้นะนะคะ นั่นแหละค่ะ หนูเห็นไหมคะ หนูก็เหมือนปลาคาร์ฟนะคะ เอฟ ซี สองตัวนั่นน่ะนะคะ เอฟ ซี ยามไม่มีลม ยามไม่มีกระแส มันก็นิ่งแล้วก็ไม่พัด ไม่สวยงาม ยามใดที่ปลาสองตัวโดนลม มันก็จะพัดแล้วก็สวยงาม ถ้ามันไม่โดนลมพัดมันก็จะตัวลีบนะคะ ปลาคาร์ฟหน้าบ้านหนูเนี่ยนะคะ เหมือนกัน ชีวิตหนูก็เหมือนกัน นี่คือชีวิตในโลกออนไลน์ค่ะ เอฟ ซี หนูจะบอกให้แค่นี้เลยนะ ไปแล้ว รถโรงเรียนคันแรกนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือชีวิตจริงในโลกออนไลน์ค่ะ นะคะ หนูถึง หนูถึงบอกว่าทำไมนะคะ เอฟ ซี ยาม ยามวันหนึ่งวันใดนะคะ เอฟ ซี ที่ลมมันไม่พัดผ่านนะคะ ก็เหมือนช่องหนู ถ้าวันหนึ่งวันใดนะ เอฟ ซี ไม่มี ไม่มีคนดูคลิป ไม่มีคนดูไลฟ์นะคะ มันก็คือเหมือนกันค่ะ ฮะ มันก็นิ่งแล้วก็สนิท เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาทางออกให้ ให้ชีวิตเรา นั่นคือ เอ่อ เปิดร้านนะคะ เป็นอาชีพที่ถาวรและแน่นอนนะคะ ดีที่สุดเนาะนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิป ดูไลฟ์ให้พี่นัทนะคะ นี่ พี่นัทก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เช้านี้ ที่สดชื่น ที่สดใส เดินหน้าทำตามฝันนะคะ เอฟ ซี ขอเดินหน้าทำตามความฝันของตัวเอง ขอเดินหน้าสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เหนื่อยไหม เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมากกับครั้งนี้ แต่ขอ ขอค่ะ ขอแค่นั้นนะคะ เอฟ ซี ขอมีลมนะคะ พัดให้ปลาสองตัวนี้นะคะ มีกำลังใจแค่นั้นก็พอ อย่ามีอารมณ์นะคะ พายุเข้ามาในครอบครัวเราอีกเลยนะคะ ขอแค่นั้นนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะคะ ไม่ได้ขออะไรมาก หนูไม่เคยขออะไรใคร ขอแค่นี้ค่ะ ขอให้ชีวิตของหนูสองคนนะคะ เดินหน้าต่อไป ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมาก